ช่วงล่างมันดีกว่าตัวเก่านะเลี้ยวนี่รู้สึกแบบรถมันคันเล็กไปเลย อ๋อ นิ่งเลย ไม่มีย้วยไม่มีโยน มีสั่นมีดึง ได้นะได้นะ เหยียบปุ๊บมาปั๊บ ผมไม่ได้เหยียบเบรกเหยียบคันเร่งนะ ไปเอง เก็บเสียงก็ดีครับเนี่ย เสียงยางก็ไม่ค่อยเข้า 1,199,900 บาท คุ้มไหม ถ้าเป็นผมผมเลือก Civic ครับ มาครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะไป test drive all new Civic กันครับ คันนั้นน่าจะเป็นรถที่เราจะ test drive กันครับ สีขาวก็สวยนะ รถที่จะ test วันนี้นะครับ เป็นสีขาวนะครับ คราวที่แล้วพาไปดูสีดำมา สีขาวก็สวยนะครับ ไปครับ สัมผัสแรกกับ All New Civic ขุมพลัง 1,500 Turbo เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะแรงขึ้นนิดหน่อย 178 แรงม้า 240 นิวตันเมตร แรงเหมือนเดิมครับ ช่วงล่างก็ไม่แข็งนะครับ จะออกไปทาง นุ่มด้วยซ้ำ ก็จะ firm ๆนิดนึง แต่ไม่ได้ firm มาก แต่ผมรู้สึกว่าช่วงล่างมันดีกว่าตัวเก่านะ ตัวเก่ามันจะย้วยๆ ตัว FC นี่ตอนที่เขาเพิ่งออกใหม่นี่ เครื่อง 1,500 Turbo เขาก็เทียบเท่ากำลังประมาณเครื่อง 2.4 นะครับ ซึ่งผมว่ามันก็ พอๆกันนะ ความแรงความอะไร แต่อาจจะมีรอรอบเล็กน้อยครับ เนื่องจากเครื่อง CC มันเล็ก แต่ก็มีขุมพลังเทอร์โบมาช่วย ถนนเวลามันสะเทือนนะแบบคันนี้ผมว่ามันเก็บได้ละเอียดมาก คือช่วงล่างมันก็ไม่ได้นุ่มไปนะ มันก็ จะออก firm ๆนิดนึง แต่ว่ามันเก็บแรงสะเทือนถนนได้ดีมาก เวลาเลี้ยวนี่รู้สึกแบบรถมันคันเล็กไปเลยแบบวงเลี้ยวเขาดีนะ ถ้าเทียบกับขนาดตัวรถ คือ All New Civic ตัวเนี้ย body มันใหญ่ขึ้น 1,500 Turbo ก็รู้ๆกันอยู่ครับ แรง แต่ผมรู้สึกว่ามันคันเท้ากว่าตัวเก่านะแบบเขาจูนมาได้ดีขึ้น ก็ยังคงความประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมนะ ทั้งแรงทั้งประหยัดแบบมันคุ้มค่ามาก นี่ก็มี Honda Lane Watch เหมือนเดิมครับ ผมจะลองเอียงไปด้านขวาดู อ๋อ นิ่งเลย ไม่มีย้วยไม่มีโยน ลองใหม่อีกที เอาอยู่ครับ สบาย ตัว All New Civic Gen 11 นี่ก็ ข้อดีนะครับ ตอนนี้รองรับถึง E85 แล้ว ตัวเก่าได้ E20 ถือว่าดีมากๆครับ เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันก็แพง นี้เดี๋ยวจะลอง Honda Sensing ตัวใหม่นะครับ ที่แบบเตือนรถ ออกเวลาแบบไฟเขียวแล้ว แต่ภายในนี่ผมชอบมันมากนะ มัน เนียบมาก อันนี้ก็เหมือนงาน handcraft เลยครับ ออกแบบเป็นแบบรังผึ้ง honeycomb แต่ตัวหมุนแอร์นี่มันสะดวกมาก ผมเคยเห็นรถบางรุ่นนะครับ ต้องมาหมุนตรงหน้าจอ ผมว่าไม่สะดวก แบบนี้ work กว่า อันนี้รถไปแล้วนะครับ อันนี้เขาเตือน ว่ารถออก เมื่อกี้มีเสียงเตือนนะ นี่ผมยกคันเร่งแล้วนะ นี่มันมี Lane Keep Assist ด้วยนะครับ ผมลองปล่อย พวงมาลัยดู มีสั่นมีดึงกลับออโต้ครับ ผมเพิ่มความเร็วนิดนึง ถ้าทางต้องเพิ่มความเร็ว แต่ว่าเวลามันตัวเรดาร์มันจับได้ มันก็จะชะลอเอง ชะลอครับชะลอ นี่ผมขอแตะเบรกหน่อย เสียว <laughs> ลองใหม่ครับ Adaptive ความเร็ว 75 คันข้างหน้าแตะเบรกแล้ว ชะลอครับ ชะลอ เบรกเองเลย อันนี้เหมาะมากนะครับบางแบบวิ่งในเมืองแบบ บนทางด่วนหรือแบบ รถเยอะๆ อันนี้ผมยังไม่ได้แตะเบรกนะครับรถหยุดเอง ดูซิว่าถึงจุดหยุดนิ่งไหม นี่ครับดูเท้า ไม่ได้แตะเบรก ถึงจุดหยุดนิ่งเลยครับ ดีจริงๆระบบแบบ Lane Keep Assist หรือแบบ Adaptive Cruise Control นะครับกล้องมันจะอยู่ตรงกระจก ตรงหลังกระจก มองหลังนะครับมันจะเป็นกล้อง2ตัว บางทีมันเป็นเรดาร์บางรุ่นนะครับเป็นเรดาร์อยู่ตรง กระจังหน้าแต่ผมว่าผมไม่ค่อยชอบผมชอบเป็นแบบนี้มากกว่า ถ้าเกิดเวลารถมันชนหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องเปลี่ยน ทั้งเรดาร์ข้างหน้าเลย แต่อันนี้ผมว่าเหมาะแบบอยู่ตรงนี้ ตัวกล้อง Honda Lane Watch นี่ก็ภาพผมว่ามันก็ไม่ได้ชัดขึ้นนะ ก็คล้ายๆรุ่นเก่า แต่ก็พอดูได้ครับ จอมันย้ายมาอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยผมว่ามันมองง่ายขึ้นนะ ผมจะลองระบบ Lane Keep Assist ใหม่ ผมก็จะลองค่อยๆปล่อยมือดู นี่รถเป๋ไปขวานิดนึง เขาดึงกลับครับ พวกระบบ Honda Sensing เนี่ยผมว่ามันเหมาะมากนะแบบ วิ่งยาวๆไปต่างจังหวัดกรุงเทพเชียงใหม่ บางทีแบบพวกนี้ผมว่ามันช่วยเราได้ครับ นี่เขาก็เตือนให้เรา จับพวงมาลัยบ้างแบบคือปล่อยเลยไม่ได้ครับมันไม่ใช่แบบเป็นออโต้ไพลอต แต่ก็ถือว่าช่วยเราได้ครับ เดี๋ยวถ้ามีโค้งข้างหน้าผมจะลองปล่อยดู เลี้ยวตามด้วยครับ เจ๋งจริงๆ อันนี้เตือนนะครับให้จับพวงมาลัย โค้งหน้าน่าจะมันกว่า ได้นะได้นะ เขาจะชอบเตือนให้เราจับพวงมาลัยอยู่เรื่อยๆครับ หลุดแล้วครับหลุดแล้ว <laughs> คือมันก็ช่วยเราได้ครับแบบบางช่วงแต่ว่าเราก็ควรขับเองครับ มันก็ช่วยเราตอนเราเหนื่อยล้าหรือแบบ เพลียเวลาขับรถทางไกลอะไรแบบนี้ มันเรียกว่า assist ครับก็ถือว่าช่วยเรา ไม่ได้แบบเป็น full auto ตัวนี้ครับมันจะไม่มีตัว S แล้วครับก็คือถ้าเราอยาก pedal shift เราก็ เปลี่ยนตรงนี้เอาเลย เวลาลงเขาหรือแบบต้องการเรียกรอบครับ ตัวนี้มันไม่ใช่แบบเกียร์6 speed หรือแบบ8 speed นะครับเขาเป็นเกียร์ CVT เรียกรอบได้เหมือนกันครับ พุ่งอยู่ เมื่อกี้ผมเปลี่ยนเลนไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวเขาก็มีเตือนนะครับ ลองโหมดสปอร์ตดู ว่ามันจะ กระฉับกระเฉงมากแค่ไหน นี่ครับ พอขึ้นมาโหมดสปอร์ตนะครับ รอบมันก็จะกวาด มันจะลากขึ้นมาสูงขึ้นนิดนึง แล้วก็จะมีเป็นแบบสีแดงๆโทนแดงนิดนึงให้มันดูก้าวร้าวขึ้น แต่แบบพุ่งดีครับ แรงกว่าโหมด normal เยอะเลย ลองเข้าโค้งดู เข้าโค้งดีครับ แต่แบบมันทันเท้ามากเลยครับแบบ การรอรอบนี่แทบไม่มี แบบ เหยียบปุ๊บมาปั๊บ จะให้ดู auto brake hold นะครับ รุ่นนี้ก็ยังมี auto brake hold นี่อยู่เกียร์ D นะครับ พอรถหยุดนิ่งผมปล่อยเบรก นี่ครับ ไม่ต้องทำอะไร พอรถไฟเขียวปุ๊บเราก็แค่เหยียบคันเร่งรถก็ออกตัวของเขาเองเหยียบคันเร่งไปปุ๊บ ไปเลย ดีจริงๆรุ่นนี้นี่เขาก็บอกนะครับว่าเก็บเสียงดีขึ้นแบบตัวเก่านี่เสียงลมมันจะมาแถวนี้บ้าง แบบตอนผมขับตัวเก่านี่ประมาณ110อย่างเงี้ยลมก็เริ่มเข้าแล้ว แต่ตัวนี้เหมือนจะทำได้ดีขึ้นเยอะนะครับ แบบตรงเสา A นี่ผมแทบไม่ค่อยได้ยินเสียงลมเลย ถามว่าช่วงล่างมันสปอร์ตไหมก็ ผมว่าก็ออกแบบสปอร์ตนิดๆนะแต่แบบสปอร์ตแบบนุ่มๆคือถ้าแข็งไปมันก็ไม่ดีแบบขับเหนื่อย นุ่มไปก็โยน แบบกลางๆกำลังเหมาะแล้วครับ และที่สำคัญแบบช่วงล่างเขาก็แบบทรงตัวดีด้วย นี่ Adaptive เบรกให้เอง มีเร่งให้ครับ อันนี้ผมไม่ได้เหยียบเบรกเหยียบคันเร่งนะไปเอง ผมชอบสุดแล้วครับ Adaptive มันเห็นวิวดอยสุเทพนะครับ เสียงล้อนี่แบบแทบไม่ได้ยินนะแบบ ต้องใช้ความเร็วดูนิดนึงถึงจะรู้ เก็บเสียงก็ดีครับเนี่ยเสียงยางก็ไม่ค่อยเข้า ผมจะลองโหมดประหยัดน้ำมันดูนะครับโหมด Econ แต่วงเลี้ยวเขาดีจริงนะ คันใหญ่แต่ว่าแบบวงเลี้ยวเหมือนรถเล็กเลยครับ การเร่งก็แบบจะตื้อขึ้นมาเลยนะครับแบบรู้สึกได้ แต่ว่าพละกำลังนี่ผมว่าก็ยังเหลือนะ ก็ยังทันเท้าอยู่อาจจะรอรอบช้าลง เวลาแบบเข้าโหมดนี้เนี่ยมันเขาจะพยายามดึงรอบให้ต่ำ ให้ได้มากที่สุดนะครับ แต่เราก็ยังมีพละกำลังเหลือไว้วิ่งอยู่ แบบเหมาะครับกับขับในเมืองโหมด Econ ว่ารถติดๆก็ช่วยเราประหยัดน้ำมันได้บ้างครับ แต่ว่าแอร์ก็จะแบบไม่ฉ่ำนะครับ ฉ่ำเหมือนกันครับแต่ว่าฉ่ำน้อยลง ก็ยังเย็นอยู่ เป็น Civic ที่กว้างที่สุด แล้วก็ ดีไซน์ก็สวยงามครับ ถึงจะมีท้ายที่แปลกๆก็ตาม แรงม้ากับแรงบิดนี่ต่างกับตัวเก่าไม่เยอะมากครับ แรงม้าเพิ่มขึ้น 5 แรงม้า แรงบิดเพิ่มขึ้น 20 นิวตันเมตร แต่ผมรู้สึกมันแรงกว่านะ คือถ้าขับแล้วใครขับ FC อยู่มาขับคันนี้รู้เลยครับว่ามันแรงกว่า หรือว่ามันเป็นเพราะรถมันใหม่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าแรงครับ รับประกัน ค่าตัวสำหรับตัว rs Turbo 1,199,900 บาท คุ้มไหม สำหรับผมนะครับ ผมก็ว่าถือว่าราคาก็โอเคนะครับ เพราะว่า C segment คู่แข่ง Civic แบบสมัยนี้นี่ก็ขึ้นล้านกันหมดแล้วตัวท็อป ก็แล้วแต่ทุกคนครับว่าจะชอบรุ่นไหน ใครชอบแบรนด์ไหน แต่ว่าถ้าเป็นผมผมเลือก Civic ครับ ตัวนี้แรงสุดในคลาสนะครับตอนนี้โอเค
เตือน
อันนี้มีเตือนด้วยนะครับว่าเราลืมของข้างหลังหรือเปล่า อ๋อไม่เขาให้เช็คว่าแบบมีแบบเบาะหลังมีของหรือเปล่า ซึ่งก็มีนะครับ สุดยอดครับ วันนี้ขอบคุณพี่ตั้มมากนะครับ ที่พาไป test drive ครับผม
ครับผม
เดี๋ยวพี่ตั้มมีอะไรจะบอกไหมครับ
ครับผมก็ใครที่สนใจจะมา test รถ test drive รถนะครับกับดูรถหรือว่าจองรถก็คือสามารถติดต่อเซลล์ตั้มได้นะครับตรงแยก Honda Paradise แยกลิขิตชีวันนะครับผม
ได้ครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
Honda Paradise เชียงใหม่ อยู่แยกลิขิตชีวันครับ โชว์รูมสวยมาก บรรยากาศดี ไว้ลองแวะมาดูครับผม ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ